สวัสดีค่ะ เรียนเยอรมัน by Laky ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนคำกริยา das Verb สองคำนะคะ ง่ายๆก็คือคำว่า kaufen und verkaufen kaufen und verkaufen ก็คือ kaufen ก็คือ การซื้อ verkaufen ก็คือการขาย ตัว verkaufen คำสองคำนี้นะคะจำง่ายใช้คล่องใช้ทุกๆวัน เพราะว่าเราต้องซื้อต้องขายนะคะ Kaufen kaufte hat gekauft kaufen ก็คือเป็น das Präsens kaufte ก็คือ Präteritum und hat gekauft ก็คือเป็นในส่วนของคำกริยาที่เป็นผ่านมาแล้วเป็นอดีตนะคะ ก็คือ kaufen kaufte hat gekauft verkaufen verkaufte hat verkauft verkaufen verkaufte hat verkauft Verb สองตัวนี้ใช้กับคำกริยาที่เป็นกรรมตรงก็คือaccusative นะคะ Verb ตัวนี้เราจะใช้บ่อยเรามาดูตัวอย่างก็คือตัวอย่างคำว่า ich kaufe Gemüse ich kaufe Gemüse ก็คือฉันซื้อผัก แล้วก็ ich kaufe Gemüse und Eier Gemüse und Eier kaufe ich ก็คือฉันซื้อผักแล้วก็ซื้อไข่นะคะ แล้วก็ส่วนของตัวอย่างของคำว่า verkaufen ก็คือ ich verkaufe mein altes Auto ich verkaufe mein altes Auto ก็คือฉันขาย รถเก่าๆของฉันนะคะ ich verkaufe mein altes Auto ก็คือฉันขายรถเก่าๆของฉัน นี่ก็คือความแตกต่างของคำกริยาคำว่า kaufen และก็ verkaufen นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ Ciao.